ได้เห ตัวนี้ผู้หญิงนะคะ คนนี้ผู้ชายค่ะ ดูหน้าดิ ตาอยู่ไหนเนี่ย ตามองไม่เห็นแล้ว ไม่เห็นมองตาแล้ว ไหนไหน จะสั้นไปถึงไหนหน้าเนี่ย หน้าหนูจะสั้นไปถึงไหนนะ ดูดิ ไหนดิ ตามองอยู่ไหนเนี่ย <laughs> หูตกแล้ว น้องเพิ่งได้ 20 กว่าวันเองนะคะ ดูหน้าดิ หน้าสั้นมาก อันนี้เป็นพี่น้องกันนะคะ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วค่ะ อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วค่ะ